อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชมมีงานเยอะขนาดนี้ทางเมืองจีนมีติดต่องานเรามาบ้างไหมมีแฟนคลับจีน
ยังนะยังยังไม่ได้มีจริงๆชมก็ไม่แน่ใจเรื่องตลาดที่จีนจะเท่าไหร่นะว่าว่านักแสดงไทยนี่มันอะไรยังไงวันก่อนพี่ป้องมาอ่านสามแซ่บชมก็ลองถามเขาเอ้ยพวกนี้เขารู้จักเราได้ยังไง
เออ
งงเลยเขาบอกว่าที่นู่นมันจะมีมันจะมีช่องที่แบบว่าเหมือนซื้อละครของพวกเราไปฉายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าก็ก็นั่นแหละก็จีนมันมันใหญ่มากอะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราแบบ โด่งดังอะไรมากมายเพราะว่าเทียบกับประชากรเขาแล้วมันแบบอุ้ยแบบนะ
ถ้าเกิดมีมีติดต่อมานี่ชิมสนคุณสนใจไหม
ก็คงก็คงต้องดูบริบทโดยรวมอะค่ะว่าว่าว่ามันยังไงไปลงเวลามันลงตัวไหมยังไงเพราะยังไงทางนี้มันก็ต้องเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมคะ
อย่างงานละครไม่มีอีเวนต์มีติดต่อให้ไปโชว์ตัวที่นู่นบ้างไหม
ยังยังอุ้ยยังยังไม่ถึงขั้นแบบพี่ป้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้นเขาแบบว่าจริงๆตัวจริงตัวจริงเออ
ค่ะพี่ชมถามนิดนึงตอนอ่าเห็นบอกว่ามีไปงานโชว์ตัวที่ต่างประเทศค่ะเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
โชว์ตัวต่างประเทศเหรอ
ใช่
อ๋อของของเบนซ์เหรอคะ เออมันไม่ไม่ไม่เชิงโชว์ตัวต่างประเทศนะคะแต่ว่าอย่าง อย่างล่าสุดที่ชมไป Fashion Week ใช่ไหมคะก็คือไปกับทาง L'Officiel แล้วก็คือก็คือเบนก็เป็นสปอนเซอร์คือจริงๆมันก็ แบบมันพูดยากมัน มันคือเบนต้องบอกว่าเบนเขาเป็นสปอนเซอร์ของ Fashion Week ทุกๆที่ทั่วโลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือการที่เราไปตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นกึ่งกึ่งไปในนามเบนด้วยอะไรเงี้ย
หลายหลายหลายกระแสก็ชมว่าเรานี่แบบว่าสวยแบบเทียบดาราฮอลลีวูดได้เลย
โอ้โห
รู้สึกไงบ้าง
ขอบคุณค่ะก็เราคนไทยนะเราก็จะต้องเชียร์กันเองอยู่แล้วถูกไหมคะเราจะต้อง คือชมว่ามันเป็นความชื่นใจของคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยมากกว่าว่าเอ้ย พอเห็นเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่าก็สวยสวย <laughs> นึกออกไหมคือจริงๆก็ ชมก็ดูแลตัวเองนะคือแต่งหน้าเองอะไรเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้แน่นเท่าเวลาเราอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแต่คิดว่าชมว่ามันคงเป็น มันคงเป็นความปลาบปลื้มของคนไทยด้วยกันมากกว่าที่แบบเออเห็นเราแบบไปอยู่ขนาบคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า เออก็เลยแบบว่าอ่ะอวยกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างบ้างถ้ามีติดต่อแบบร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือถ้าเป็นอุ้ยถ้าเป็นงานหนังงานละครอะไรเงี้ยไม่ยังไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ
มีคนแซวว่าแบบตอนนี้เดินพรมแดงชิลแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เดินชิล
<laughs>
เดินชิวเดินชิวเดินชิว
ไม่เก่งแล้ว
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็ยังยังไม่ได้ผ่านสนามมากเลยคือทุกๆครั้งก็ยังตื่นเต้นชมคุยกับอย่างดาราที่เขาดังๆกว่าเรามากๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกทุกๆครั้งที่เขาอยู่บนพรมแดงเขาก็ตื่นเต้นเสมออะไรเงี้ยมันมีมันจะมีสปิริตอะไรบางอย่างของมันอะไรเงี้ยที่แบบมันทำให้เราแบบ นะตื่นตัว
ต่อจากแมตช์นี้นี่ ไปงานไหนต่อ
ต่อจากแมตช์นี้ล่ะค่ะหมายถึง Fashion Week นี่ใช่ไหมคะคือยังไงชมว่าคือทุกๆปีอย่างน้อยคือชมต้องไปสอง season อยู่แล้วเพราะมันมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาที่ชมต้องทำแล้วชมเซ็นไว้กับทาง L'Officiel อะค่ะก็คล้ายๆกึ่งๆว่าเราเป็น ambassador ให้ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยโดยที่เบนก็สปอนเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มีเวลาสวีทเนาะ
ก็มีมีไม่เป็นไรก็บอกทำไปก่อนทำไปก่อน
ค่ะแล้วย้อนถามอีกนิดนึงค่ะเรื่องของที่ที่ชมให้ของแบรนด์เนมของใหม่ดาวิกาใช้ ที่มันมีข่าวอะค่ะอ่า
อืม มีข่าว
ใช่
คือ จริงๆจะบอกว่า ชมไม่ได้ไม่ได้เจาะจงไม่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 ได้ไม่ได้อะไรอ่ะคือ อย่างที่ทราบคือชมเป็นคนของเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อ บางเราก็จะมีวิธีแบบว่าระบายของเราแบบต่างๆกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็คืออย่างผู้จัดการชมเขาก็จะมีเพื่อนเป็นแก๊งๆผู้จัดการด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยบางทีก็มีน้องๆแบบเด็กๆแบบเพิ่งเข้าวงการมาอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ไม่มายไม่อะไรอย่างเงี้ยชมก็เออเอาเอาไปเลยอะไรเงี้ยแบบบางคนก็แบบเด็กคือทุกคนก็ จะพูดยังไงเด็กทุกคนก็ทำมาหากินเพื่อครอบครัวเพื่ออะไรเงี้ยทั้งนั้นแต่ว่าคือชมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ใครอะไรยังไงเงี้ยนึกออกปะคือชมส่งต่อให้แบบแก๊งผู้จัดการเขาไปอะไรเงี้ยแต่ว่า เออจะมีใครอะไรยังไงบ้างอะไรนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ตามไปดูเอออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็คือส่งส่งต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างบางทีแบบบริจาคแบบเป็นสมมติเดรสขนนกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราจะไปบริจาคใครอะไรเงี้ยถูกไหมคะเราชมก็เชื่อชมก็เชื่อว่าวิธีแบบนี้มันมันมันได้ใช้งานต่อจริงๆแล้วน้องก็ก็เออน้องก็เอาไปเอาไปทำงานไปอะไรคือทำอะไรที่แบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้พบปะสื่อมากไปอีเวนต์ต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปใช้คือตังค์ที่เขาได้เขาก็เอาไปจุนเจือครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยคือชมว่ามันก็เออมันโอเคเออ
อย่างน้องใหม่ดาวิกาเขาก็ชมว่าเราแบบว่าเป็นไอดอลของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ก็ก็ขอบขอบคุณค่ะน้องก็น่ารักค่ะ
ไอ้เรื่องเอาของกูไม่
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่